ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารัก นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่ 2 ครูจะมาสอน ในรายวิชาดนตรีสากลนะครับ อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ เรื่องของเสียงและก็กำเนิดเสียงนะครับ การกำเนิดเสียง สัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทบทวนของเก่าที่หนึ่งแหล่งกำเนิดเสียงทำได้ไหมครับ เสียง เกิดจากไหน เกิดได้อย่างไร นะครับ สัปดาห์นี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเสียง ที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเสียงที่เกิดจาก ธรรมชาตินะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ บอกไว้ว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ คือเสียงที่เกิดขึ้นเอง โดยที่มนุษย์ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เสียงนั้นเกิดขึ้นนะครับ คือเสียงมันเกิดขึ้นมาเองเลย มนุษย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เสียง ลมพัด เสียงฝนตก เสียงคลื่น เสียงช้างร้อง เสียงม้าร้อง เสียงสุนัขเห่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกภาพนี้นะครับ เสียงลมพัด ก็จะมีลักษณะเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีส่วนโค้งงอแล้วก็ ใบไม้นะครับเขาเรียกว่าทางมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าว โค้งงอ มีเส้น ลักษณะเหมือนลมพัด เป็นเสียงลมพัดนะครับ เสียงลมพัดก็จะมีลักษณะเสียงก็คือ วู้ วู้ เป็นเสียงลมนะครับ ต่อไปครับ มี หยดน้ำตกลงมาจากท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยเป็นเสียงอะไรครับ เสียงฝนตก เสียงฝนตกมีลักษณะเสียงอย่างไรครับ สู้สู้ นะครับ สู้สู้ ต่อไปครับ เสียงอะไรครับ เสียงคลื่น มีท้องทะเลแล้วก็หาดทรายนะครับ เสียงคลื่น เมื่อคลื่นกระทบหาดทรายก็จะดัง ไงครับ สู่ซา ซาครับ ต่อไปครับเสียง เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ตัวใหญ่มาก เป็นเสียงช้างร้องนะครับ ช้างร้องไงครับ แปลนแปลน นะครับ ต่อไปครับ เป็นสัตว์อีกแล้ว มีลักษณะ เป็นสัตว์ชนิดใดครับ เสียงม้านั่นเอง เสียงม้าร้อง ม้าร้องยังไงครับ ฮีฮี เสียงม้าร้อง ต่อไปครับเสียง สุนัขเห่า สุนัขเห่ามีลักษณะเสียงอย่างไรครับ โฮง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  ใครไปใกล้สุนัข ระวังอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นห้ามเข้าใกล้สุนัข ที่เราไม่รู้จักนะครับ มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทครับ ให้นักเรียนวาดรูปแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติจำได้ไหมครับเสียงที่เกิดจากธรรมชาติธรรมชาติคืออะไรคือเสียงที่เกิดขึ้นเองมนุษย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้เสียงนั้นเกิดขึ้น แล้วบอกว่าเสียงนั้นมีเสียงว่าอย่างไรก็คือลักษณะเสียงยังไงนะครับ นักเรียนวาดรูปฝั่งนี้แล้วก็ตอบฝั่งนี้ครับอย่างเช่น ในตัวอย่างเมื่อกี้เสียง เราก็วาดรูปนะครับวาดรูป ม้าก็ได้วาดรูปม้า เสียงเป็นครับม้าร้องไง ม้าร้องฮี่ฮี่ นะครับทั้งหมด2รูปนะครับแล้วก็ตอบมาละ2เสียงนะครับ สัปดาห์นี้ก็ขอ นำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้นักเรียนโชคดีปลอดภัยจาก โควิด -19 นะครับสวัสดีครับ